มาตอบคำถามนะคะสำหรับคนที่ถามว่าพี่นุชหนูเป็นคนที่ดำกรรมพันธุ์นะคะ หนูจะสามารถใช้ครีมบัวหิมะแล้วขาวแบบพี่นุชได้ไหมนะคะ ตอบเลยว่า ไม่ได้ค่ะ ตอบตามตรงนะคะตอบตามตรงตามความจริงว่าไม่ได้นะคะ เดี๋ยวก็ อันนี้พี่จะมาทา skincare routine ตอนเช้านะคะอันนี้พี่นุชลง ไฮยาวิตามินซีเซรั่มไปแล้วนะคะหน้าก็จะฉ่ำๆเงาๆแบบนี้เลยนะคะ อ่ะคือ ครีมบัวหิมะเนี่ยนะคะครีม เขาเป็นครีมที่มีส่วนผสมของบัวหิมะที่ช่วยเสริมให้ผิวแข็งแรงนะคะแล้วก็จะมี ไข่มุกนะคะที่ช่วยให้หน้าดูกระจ่างใส นะคะลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำนะคะแล้วก็ช่วยลดการเกิดฝ้ากระในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เป็นคนผิวดำกรรมพันธุ์จะให้มาขาวใสแบบพี่นุชเลยเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้นะคะแต่ถามว่าคุณใช้แล้วคุณจะได้อะไรสิ่งที่คุณจะได้คือผิวคุณจะดู สว่างกระจ่างใส ดูนุ่มนวลนะคะก็คือจะช่วยให้สีผิวเราเนี่ย กระจ่างใสขึ้นมานะคะอย่างคนที่ดำกรรมพันธุ์อย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะขาวขึ้นมาได้ 1-2 ระดับนะคะจากผิวเดิมแต่ถ้าคนที่เป็นคนผิวขาวอย่างพี่นุชเนี่ยมันก็จะดูนวลใสแบบนี้เลยเห็นไหมคะแล้วถ้าคนที่ติดตามพี่นุชมาตั้งแต่แรกจะรู้ว่าพี่นุชเป็นฝ้าตรงเนี้ยนะคะเป็นฝ้าตรงเนี้ยหนักมากนะคะเป็นฝ้าแบบดำมากหนักมากนะคะแล้วมันหายมาได้ขนาดเนี้ยนะคะก็เรียกว่า90% เลยนะคะก็คือตอนนั้นน่ะเป็นฝ้าแบบดำมากนะคะช่วงนี้ที่ พี่นุชให้ดูนะคะถ้าคนที่ติดตามมาตลอดจะรู้นะคะมันได้มาขนาดนี้ก็ถือว่า ดีมากแล้วนะคะใน ครีมราคาขนาดนี้นะคะก็คือกระปุกละแค่100บาทและตอนนี้พี่นุชยังมีโปรโมชั่นนะคะ5กระปุก390ถูกเข้าไปอีกนะคะของดีของดีของแท้นะคะ ราคาขนาดนี้คุ้มมากๆนะคะ ใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเปลี่ยนผิวดำกรรมพันธุ์ไม่ได้ แต่มันช่วยให้คุณกระจ่างใส แล้วผิวหน้าดูนวลดูผ่องนะคะ ถึงคุณจะเป็นคนผิวดำแต่คุณไม่มีฝ้าไม่มีกระไม่มีสิวเนี่ย ผิวนวลกระจ่างใสแบบนี้นะคะ อันนี้พี่นุชขายความจริงนะคะ จะไม่มานั่งโกหกว่าโอ๊ยใช้แล้วจะขาวเนียนอย่างพี่นุชเลยอะไรอย่างเงี้ย จะไม่พูดอย่างนั้นนะคะ ถ้าคุณเป็นคนผิวดำยังไงมันก็ขาวขนาดพี่นุชไม่ได้ เพราะพี่นุชเป็นคนขาวนะคะ แต่ว่าผิวคุณจะดูดีขึ้น เนียนกระจ่างใสนะคะ แล้วเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง กลางวันนะคะ อันนี้เดี๋ยวนะ ดูในกล้องมันจะคล้ายกันเนาะ อันนี้เป็นไข่มุกผสมบัวหิมะนะคะ เป็นครีมบำรุงนะ อ่ะส่วนตัวนี้นะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเป็นครีมกันแดดนะคะ ต้องทาทุกวัน อันนี้น่าจะทาไม่ทันแล้ว คลิปจะ5นาทีแล้วพี่นุชจะไม่ให้เกิน5นาทีนะอ่ะต้องทาทุกวันนะคะ ครีมกันแดดไข่มุกผสมบัวหิมะนะคะ ช่วยปกป้องผิวนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนผิวขาวหรือผิวดำเขาจะช่วยให้ผิวคุณกระจ่างใสขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะคะเนี่ยเดี๋ยวทาให้ดูข้างหนึ่ง ผิวคุณจะสว่างใสขึ้นมาอีกหนึ่งระดับเลยนะคะ ใช้เวลาเซตนะคะประมาณ2นาทีนะคะ 1-2 นาทีเขาจะเซตกลืนกับผิวเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนผิวขาวหรือผิวดำก็สามารถใช้ได้นะคะ เนื้อเป็นเนื้อซีซีนะคะ บางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะไม่ก่อให้เกิดสิวนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ความแตกต่างระหว่างด้านนี้กับด้านนี้ ด้านนี้จะดูนวลผ่องกระจ่างใสนะคะนี่ เห็นไหมคะ โอเค 5 นาทีแล้วไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะต้องกันแดดทุกวันนะจ๊ะ